สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประมูลปลากัดให้อีกหนึ่งคู่นะครับ นี่เลยจะเป็นคู่นี้เลยนะครับ คู่นี้จะเป็นคอกกาแล็กซี่คอปเปอร์มุกทองนะครับ เปิดที่ราคา0 บาทนะครับ นี่แต่ว่ารอบนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ไม่ได้เป็นคู่ผู้เมียนะ เป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยนะครับ นี่เป็นคู่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกเป็นคอกกาแล็กซี่คอปเปอร์มุกทองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ขนาดประมาณ 1.3 1.4 นิ้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นหูดนิดนึงนะครับ อยู่ที่ตรงท้องนะครับ นี่ด้านซ้ายนะครับ นั่นมันจะเป็นแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกับการผสมพันธุ์นะครับ เป็นหูดนะครับ จะขูดออกหรือว่าเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่สีสันสวยงามมากนะครับ ตัวเลขสีทองจัดนะครับ เป็นคอกกาแล็กซี่คอปเปอร์มุกทองนะครับ นี่ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์กันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันนะครับโอ้ย ตัวที่สองก็สวยงามนะครับ นี่เป็นคอกเดียวกันนะครับ คอกกาแล็กซี่คอปเปอร์มุกทองเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ขนาดประมาณ 1.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อายุ ประมาณ 4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ทั้งคู่เลย นี่นะครับ เปิดที่0 บาทนะครับ ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0นะครับ พร้อมกับชื่อ Facebook หรือว่า ID Line มาให้ผมด้วยนะครับ นี่จะได้เป็นคู่นี้ไปเลยนะครับ ปิดวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา4 ทุ่มตรงนะครับ มีต่อเนื่อง 3 นาทีด้วยนะครับ นี่สวยๆกันเลยนะครับ คู่นี้ แต่ว่าจะเป็นตัวผู้กับตัวผู้นะครับ ไม่ได้เป็นคู่ผู้เมียนะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์กันได้นะครับ สวยงามทั้งคู่เลยนะครับ นี่ดู สีทองแล้วก็สีแดงจัดนะครับ เป็นคอกกาแล็กซี่คอปเปอร์นะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจคู่นี้ก็คือใส่ราคาพร้อมกับชื่อ Facebook หรือว่า ID Line มาให้ผมได้เลยนะครับ